สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่ป้อมพระกาฬทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ กลับมาเจอกันในวันที่ 17 ตุลาคม 2564 แล้วกันครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆหนึ่งตัวประจำวันนี้ครับผมวันนี้อาจจะมาดึกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ต้องขออภัยสำหรับทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราไปดูฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างบาร์เซโลนานี่ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ บาเลนเซียครับ สำหรับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลานะครับผมตี 1นะครับตี 2นะฮะผมขออภัยด้วยตี 2นะครับมาดึกเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำพาทุกท่านไปดู บทวิเคราะห์กันสักนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ สถิติการเจอกันมา 3 นัดหลังสุดเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมล่าสุดเนี่ยเป็นฝ่ายของบาร์เซโลนาที่ บุกไปเอาชนะบาเลนเซียได้3-2นะครับก่อนหน้านี้เสมอกันมา 2-2 นะครับแล้วก็เป็นฝ่ายของบาเลนเซียนะครับผมเอาชนะบาร์เซโลนา2-0เรียกว่า 3 นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับ ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างละ1หนนะครับแล้วก็เสมอกันมานะครับ ผลงานของเจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับผมถือว่าบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ในยุคที่เรียกว่า ย่ำแย่มาในช่วงที่เปลี่ยนกุนซือมาเป็นโรนัลด์คูมันนะครับผมรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับบาร์เซโลนาเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับผมเป็นการเสมอ 2 แล้วก็ล่าสุดนี่แพ้ 2 นัดรวดเลยนะครับเป็นการพ่ายแพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริด 2-0 แล้วก็แพ้ให้เบนฟิก้าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก3-0นะครับก็ถือว่าเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สำหรับ ผู้จัดการทีมอย่างโรนัลด์คูมันนะครับ ส่วนผลงานในบ้านนะครับผม 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมานะครับเรียกว่าเก็บชัยชนะได้ 3 นัดนะครับแพ้ไป 1 เสมอ 1 นะครับล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเวนเต้ก็เอาชนะเลเวนเต้ไปได้3-0นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เสมอกรานาดามา1-1นะครับแล้วก็แพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก0-3นะครับเอาชนะเกตาเฟ่ 2-1 แล้วก็เอาชนะเรอัลโซเซียดาด4-2 เป็นการชนะแฮนดิแคปแค่ 2 ครั้งนะครับแพ้ไป 3 ก็ถือว่า ใครไปอยู่ที่บาร์เซโลนาก็ถือว่าทำให้เสียทรัพย์ได้นะครับ เรามาดูผลงานของผู้มาเยือนอย่างค้างคาวบาเลนเซียกันบ้างแล้วกันนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดถือว่าบาเลนเซียก็ฟอร์มแผ่วไปเหมือนกันนะครับผมเก็บชัยชนะทั้งหมดได้แค่นัดเดียวแล้วก็เสมอ 2 แพ้ไป 2 นะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับคาดิสนะครับในเกมไปเยือน0-0แบบไม่มีสกอร์นะครับผมแล้วก็แพ้แฮนดิแคปด้วยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เสมอกับ แอตเลติโกบิเบานะครับผมแอตเลติกบิเบานะครับ1-1นะครับ ผลงานเกมไปเยือนก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับบาเลนเซียนะครับเป็นการเอาชนะ ในเกมไปเยือนนี่แค่นัดเดียวนะครับเสมอ2แพ้2นะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับคาดิส 0-0 นะครับแพ้ให้กับเซบีย่า3-1นะครับเอาชนะโอซาซูน่า 4-1 นะครับเสมอกับ กรานาดา1-1แล้วก็แพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดในเกมอุ่นเครื่อง2-1นะครับ สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับดูภาษีแล้วเนี่ยบาร์เซโลนาถึงแม้ว่าจะเป็นทีมที่ฟอร์มย่ำแย่ในช่วง ทศวรรษที่ผ่านมานะครับผมนะครับหลังจากที่โรนัลด์คูมันเนี่ยเข้ามาทำทีมนะครับผมก็ ฟอร์มนี่ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับค่ำคืนนี้เนี่ยความพร้อมของนักเตะทั้ง2ทีมนะครับบาร์เซโลนายังคงใช้งานเปรดี้นะครับรวมไปถึงมาร์ตินเบดเวดแล้วก็ โรนัลด์ อาวาโคนะครับผมนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ3คนที่พูดมานี่คือยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับผมนะครับก็วันนี้บาร์เซโลนาจะมาในแผนการเล่นเนี่ย 4-3-3 นะครับวันนี้จะมีผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอันเดสเตเกนนะครับเซจินโยนะครับเดสนะครับผมแล้วก็เคลาปิเก้นะครับเอริกาเซียนะครับจอร์ดี้อัลบาที่จะลงประสานเป็นแนวรับนะครับผมแล้วก็เซเกโอบุเจสนะครับผมแฟรงกี้เดยองกาบี้อันซูฟาติแล้วก็เมมฟิสเดบายรวมไปถึงลูกเดจองที่จะลงล่าตะข่ายค่ำคืนนี้ครับ ในส่วนของบาเลนเซียนะครับผมวันนี้มาในแผนการเล่น 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้ มาดัชวิลลี่นะครับแล้วก็โทนี่นาโต้กาเบรียลปอลิสตาโอมาอันดิเลเต้นะครับแล้วก็เควุสนาบาสเกตนะครับรวมไปถึงอูโกดูโรนะครับ เกมรุกก็จะมีเอลเดอร์คอสตานะครับผม แล้วก็ยังมีในส่วนของมักซี่โลเกตแล้วก็กอนซาโล เกเดสนะครับผมที่จะลงทับล่าตะข่ายสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ดูสถิติมาแล้วเนี่ยบาร์ซ่ายังถือว่า ฟอร์มยังเหนือกว่านะครับผมแล้วก็วันนี้เป็นฝ่ายของบาร์เซโลนาที่เปิด rate ราคามาต่อที่1ลูกนะครับผมถือว่าวันนี้เนี่ยบาร์เซโลนาถ้า1ลูกมาเร็วเนี่ยถือว่าได้เปรียบแน่นอนนะครับผมราคา1ลูกก็ถือว่าสำหรับเกมนี้ก็เคี่ยวนิดนึงนะครับผมแต่ก็ยังมั่นใจอยู่ว่าบาร์ซ่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ฟันธงไปอยู่ที่บาร์เซโลนาเลยแล้วกันสำหรับค่ำคืนนี้ครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถตามก็ได้ก็ไม่ชอบก็สวนกันมานะครับแล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับฝากติดตาม ช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลด้วยแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ลุงใหญ่ต้องลาไปแล้วนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ